แล่นอีกแล้วพี่น้องแล่นอีกแล้วได้อีหยังมามื้อนี้เนาะ
มาแล้ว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 
โอ้
แข่งกันกับลูกกี้ มาเบิ่งผีมาเบิ่งผี อู้ เบิ่งพี่เบิ่งพี่ พาด ตำบักทั่วตำบักทั่ว โตล่มหนาว ตำถั่วหมูกรอบมื้อนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักชาวกินแสนสู้ทุกครับ มื้อนี้มา มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเชนโชยชาแนลกับช่องน้องลูกกี้แฟมิลี่กับช่องกินเที่ยวกับลาบายเพกวันนี้จะมากิน
โอ้หลายช่องแท้เนาะ
กินอะไรครับ
ตำ
ตำถั่ว
ตำถั่ว
หมูกรอบ
หมูกรอบ
กรอบไหมครับ
กรอบ
ใครทำ
ใครทำ
แข็ง
แข็งหรือกรอบ
แม่
อ่ะลงมือเลย
มันแข็งแข็งตอน
มาครับพี่น้องมือนี้ได้ตำถั่วนะครับตำถั่วหมูกรอบ
อืม
แก้มสลัดกรอบนะครับ
เป็นหยังที่เข้ากันแห้งเด้อค่ะ
อ่าแตงกวาน้ำมาแซ่บๆน้ำขอบครัวเบาเช่นนะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเฮ็ดให้
ฟังเสียงสโนไปด้วยครับ
<laughs> สโนอะไรครับ
สโนว่า
อ่ะให้กี้ชิ้นใหญ่เลยกัดเลยยำควับๆเลย
มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันโต้ลมหนาวอีกแล้ว
อืม โตลมหนาวลมแห้งจนกล่องสั่นละมือเนี่ย
กรอบจริงๆครับ
อู้
อืม
อันช่วงที่บ่ทันกินข้าวก็บ่ล่มเนาะ <laughs> บ่ล่มปานใด แต่ว่าพอตั้งโตแล้วล่มมาวือๆเลยบัด
อืมพี่น้อง
เนื้อกัดเกือบไม่เข้า
อืม
อืม
กรอบอร่อยครับ
เปลี่ยนกันไหมอันนี้อันนี้พลอยเนี่ยอืม
แม่ไม่ไม่ชอบมันอยู่แล้ว
โอเค
อืม
อืม
กัดได้ไหมลูก
อืม อืม
อันนี้ใครทอดนะเนี่ย
แม่เพชร
มันเผ็ดใช่ไหม
อืม
แม่เพชรทอดกรอบ แข็งกำลัง กำลังดี
อืม
แข็งกำลังดีป่ะท่าน บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะลองเฮ็ดกินเบิ่ง
ปกติก็เฮ็ดแต่ชิ้นน้อยๆแบบ
อืมอืมอืม กล่องอย่าล่มเด้อ
กล้องสั่นพี่น้อง
สดอร่อยมันขวางกัน
ควงกันแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง อืม
นี่นะจังอบอุ่นจังแซ่บ
เหนียวไปหน่อย เหนียวไปหน่อยอะแม่
อืม
อืม
ข้าวหลังทอดให้มันกรอบๆหน่อยเหนียว
<laughs> ยกไส้ก็ได้
ลายเคี้ยวเหนียว
ทำไมแม่กินไม่เห็นจะเหนียวเลย
เด็กบ่มีแขว
เพิ่นบ่มีแข้วหน้าพี่น้อง
อืม
ตักตำถั่ว ห่อผัก สลัด
คืออะไร
อืม
เคี้ยวไม่ได้
<laughs> นี่ตนเด็กหน่อยเด้บ่มีแขวน่ะ
เคี้ยวได้แต่กรอบๆ
อืม
ไปกินดีกว่าเคี้ยวไม่ได้
อืม
มาเดี๋ยวแม่กินเอง
กินผัก
ไปไปจับกล้องกันปะ ฟังเสียงสโนวาวไปนำ
นี่ครับเสียงสโนว์ว่าวเดี๋ยวผมมาทำเสียงให้ดู
โอ้ มีเนื้ออยู่ในด้านล่าง
กรอบ
เอาเนื้อบ่ลูกเนี่ย
เอาเนื้อ
ถึงน้ำตำหมกทั่วบ่ลองเมือง
ใช่
อืม มันก็แซ่บซะแล้ว
เอาเนื้อ
เข้ากัน
เข้ากัน
เนื้อ
เอาเนื้ออีก
เนื้อด้านล่างแต่
อืม
อืม เนี่ย โดนตำถั่วไหมน่ะ
เอาออกไว้ของลูก
เผ็ดนะลูก
ไม่อันนี้ไม่โดน
ส่วนนี้จังเอาไปทอดอีก
เอาเนี่ย อันนี้อันติด ก้นกระทะเนาะ
หม้ออบลมร้อน อบก้นกระทะ
มันก็เลยเป็นสีดำๆแต่ว่าบ่เป็นหยังมันบ่ทันไหม้ กรอบดีคือหยัง อืม ตำถั่วก็แซ่บครับ คุยเอาครับยังไง
ตำถั่วหมูกรอบ เป็นหยังที่เข้ากันคัก
อร่อย
อร่อยปะ
หมูกรอบ เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ดง่ายง่าย
เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าโดน อืม
ลูกสมุนกัดกัน
ถ้าแม่นชิ้นน้อย มันก็บ่โดน
อันนี้มันชิ้นใหญ่เนาะโลเท่าไหร่โลกว่า ชิ้นนี่โลกว่า
ชิ้นน้อยเราก็
อะโลอะเอาอีกบ่เนื้อเนี่ย
ให้มันไปหน่อย
เฮ็ดแป๊บเดียว
ให้มันไปหน่อยมาแล้ว
อ่าบ่เป็นหยังครับ ขุมทรัพย์ไปไป ไปไปไปถ่าซะก่อน อย่าเฝ้ามากวน
ใช้หม้ออบลมร้อนช่วย เพราะว่าแดดบ่ค่อยแรง
แม่น อย่าไปหล่อมันแม่ละลูก
เห็นนะครับ
อืม
กลับ
ไปล้างมือออกนะ
อือ
อุ้ย
เออ อืม
หมาจอยมันมา
กินบ่หลาย ลูกกี้ก็ได้
เบิดนี่มันก็แซ่บอยู่น้ำอันนี้มันเนาะ
มีลูกสมุนสามตัว ลูกสมุนตัวหนึ่งนั่งอยู่
นะครับตักใส่แบบ
มันเดินเข้า
เช็ดปากออกลูก
นี้เลย
หมาจองมาทำไม
คำใหญ่ๆครับ
อ๋อแม่ เสียง
อืม เป็นไง
อืม
กรอบเลย
กรอบ
ลูกกี่คือว่าแข็งมา
บ่มีแข้วเนาะ คนบ่มีแข้วหน้า อืม
อืมม่วนม่วนพักได้แล้วนะ
อืม อิ่มแล้ว
ถ่ายกินหมูกรอบจนเลยหิว ส่วนที่ได้กิน จนคำ
อืม
อืม
รอบหน้าเอาหางเนาะมาเฮ็ด
เอามันหมดแล้ว
พอแล้ว
กรอบๆ
พอแล้ว อิ่มแล้ว อืม สู้ต่อเด้อ ไปจับกล้องให้เพิ่นคือเก่าค่ะพี่น้อง
คนกินหน่อยหาแต่แนวเว้า แซ่บหลายครับ ตำกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็คือสิแซ่บเนาะ รอบหน้าเดี๋ยวจัดให้ครับ
ตอนเฮ็ดน้ำลายแตกซะๆ อยาก
อันนี้มันมัน
มันหลายเนาะ
อืมมันหมู บ่สู้ปานใด
ป๊าด ห้าโมงละ
อืม
ต่อกับป๊า เอาเนื้ออีกอ่ะ
เนี่ย หยิบแล้ว เสียงสโนวาวลูกเกะ เอา เอาละครับพี่น้องแซ่บครับอีเดีย เบิ่งมือหลอดนะ
อิ่มยังพ่อ
อืม มาปิดคลิปแล้ว
มาปิดเลย แต่เรากดปิดกล้องให้ เงียบ สิบห้าห้าสิบหก
ฟัง ฟังเสียงเบา
เออ
บรรยากาศ ธรรมชาติบ้านเฮา ช่วง หน้าหนาวก็แบบนี้แหละครับ เสียงสโนวาวไปนำ
<laughs> กินต่อ
เอาสำหรับคลิปนี้ ได้แนวแซ่บๆนะครับมาฝากมาตอนคือเอาครับพี่น้องตำถั่วหมูกรอบ เข้ากันขนาดครับ อันนี้เฮ็ดกินเองนะครับหมูกรอบแม่น้องนกกี้เป็นคนเฮ็ดนะครับ แซ่บครับอีหลี เอาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าพอกันใหม่นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ